แก๊สเติมเอง แก๊สเขาเติมเอง คนไทยในโปรตุเกสแล้วก็พี่น้องที่มือไอ้คลิปเก่าๆที่แต้วพามาเบิ่งห้องเดือนกันยา จ้ะพี่น้อง จากที่แต้วพาชมไปคลิปเก่าคลิปก่อนมื้อนี้แต้วสิมาจ้าห้องนี้จะเป็นของเจ้าของบ้านจ้าด้านหน้าหน้าต่างนี่จะสองชั้นแต่ว่าบ่พอดอกเสื้อผ้าหลายแฮงเพราะว่าเราทำงานเนาะพี่น้อง ตากพึ่งเสร็จจ้ะพี่น้องเพิ่งย้ายออกจากหลังเก่าตุ๊ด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 มึงพี่น้อง
I know you told your friend you're not okay.
อันนี้ของ เจ้าของบ้าน กับ เขานะ แม่ทัพพี่
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
ทัพพี่อี หยังตะหลิวอีหยังสิแม่แบบเฮา ว่า สำหรับสองที่นั่งเพิ่นเก้าอี้มีให้โต๊ะนี่ก็พับแก๊สคือเพิ่นซื้อใหม่ให้เลยแล้ว
And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
ก็ อบ ทำเค้กเราก็จะได้ มี
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
ทำเค้กเดี๋ยวไม่เรา เดี๋ยว เอาไปเฮ็ดหมู กระทะกิน
As you fade away.
สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนจ้าสวัสดีพี่น้องแรงงานคนไทยในโปรตุเกสแล้วก็พี่น้องที่อยู่ทางบ้านที่ชมคลิปแต้วจ้าพี่น้องจำได้บ่มือไอ้คลิปเก่าๆที่แต้วพามาเบิ่งห้องเช่าที่จองไว้ที่เขากำลังก่อสร้างพี่น้องได้แล้วมื้อนี้ก็ห้องนั่นก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เขาก่อสร้างตั้งแต่เดือนกันยาปี 2556 เอ้ย 65 56 ปี 2565 แล้วมื้อนี้ก็ได้เสร็จสิ้น แล้วก็ย้ายเขาอยู่วันนี้ วันที่ 5 มิถุนา 2566จ้ะพี่น้อง จากที่แต้วพาชมไปคลิปเก่าคลิปก่อนมื้อนี้แต้วสิมาพาชมหลังจากบ้านหลังจากห้องได้เสร็จสิ้นแล้วจะไปเข้าไปเบิ่งเข้าไปชมกันเลย ห้องนี้จะเป็นของเจ้าของบ้านจ้ะส่วนห้องนี้เป็นห้องที่แต้วเช่าอยู่ ด้านหน้าหน้าต่างนี่จะสองชั้นหน้าต่างไอ้นี่ล็อกไว้ไม่ได้เปิดจ้ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ตากผ้า ตากผ้า แต่ว่าบ่พอดอกเสื้อผ้าหลายแฮงเพราะว่าเราทำงานเนาะพี่น้อง ตากผ้า ไปเราเข้าไปเบิ่งในบ้านกัน ปรึ๊บจ้าเอเบบี พึ่งเซตจ้ะพี่น้องพึ่งย้ายออกจากหลังเก่า ของก็เลยยังบ่ทันได้จัดเขาเพิ่งย้ายออกมื้อนี้ต้องเฮ็ดงานเครื่องมือเพื่อที่จะออกมาจัดของ เข้าที่ให้มันเข้าที่เข้าทาง หม้อหนึ่งหม้อหวดหม้อหยังตึ๊ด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  มึงพี่น้อง ซึบ อันนี้ก็คือเจ้าของบ้านของเจ้าของบ้านจ้ะ อันใดที่บ่มีเพิ่นก็จะหาให้จัดให้ อันนี้ก็ของเจ้าของบ้าน อันนี้กับของเพิ่น เขามีความแบบฝรั่งเขามีความแบบละเอียดความใส่ใจหลายอีดีเธอรู้ไหมอันนี้เขาเอาไว้ทำไม
อิหยัง
ไว้ว่างซ่อน แบบว่าเวลาเขาเฮ็ดกับข้าวนะแหมถ้าพี่
นี่วะ
อีหยังตะหลิวอีหยังสิแหมแบบเฮานี่มันเปลี่ยนบ่คือว่างตรงนี้ว่าซั่นเพิ่นบอกฉัน
บ่ <laughs> บ่รู้แล้ว
โต๊ะนี้คือโต๊ะกินข้าวสำหรับ
บ้านถ้วยซุปไงช้อนซุปไง
บ่ สำหรับสองที่นั่งเพิ่นเก้าอี้มีให้โต๊ะนี่จะพับได้จ้ะถ้ามันเกะกะ
ไหน
แบบว่าเขา DIY เขา DIY ใช่เออจะพับ
อืม เที่ยว
เออ นั่นแหละจะพับได้ นี่ก็เก็บของอีกตรงนี้ก็จะเป็นน้ำอุ่นน้ำเย็นนี่เก็บของ เก็บของ เก็บของได้ที่เก็บของยังมาแก๊สแก๊สนี่คือเพิ่นซื้อมาให้เลยแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นเตาอบทำเค้กแต่ก็จะได้มีทำเค้กแต่บัด ว้าย ตรงนี้ก็เก็บถังแก๊ส ส่วนตรงนี้ก็ไว้เก็บของนี่ก็จะเป็นข้าวสารข้าวเจ้าข้าวเหนียวเนาะ ในส่วนของตรงนี้จะหม้อแหกแตกโป๊ะ กระทะอุ้ยแสดงว่ามื้อบ้านนี่เพิ่นออกไปแป๊บนึงฉันนึกว่าเพิ่นกลับบ้านเพิ่นไปซื้อของใหม่เฮาเด่น
อืม
กระทะเอาไปเฮ็ดไข่กระทะกิน กะละมังไว้ใส่ผักล้างผัก แต่ว่ายังขาดอยู่เครื่องปั่นเนาะ
อืม
เครื่องปั่นเราจะต้องได้ซื้อเครื่องปั่น นี่ มีด เราสิได้ซื้อมีดโต้มีแต่ส้อมไม่มีช้อน <laughs> ตะเกียบเฮาตัวนี้ อันนี้เพิ่นบอกว่าปลาแป้วร่อง มันจะบ่ได้บ่เปื้อน เพิ่นเฮ็ดเพิ่นร่องให้แล้วตัวนี้ เพิ่นร่องให้แล้วเพิ่นย้านมันเปื้อน ชึบ ถัดมาตรงนี้ก็ จะ ไม้ถูถังน้ำไม้กวาดที่ตักผงถังขยะ ขึ้นไปโซนนี้ก็จะเป็นทีวี
อ๋อจะมี
บ่มีเวลาเบิ่งทีวีดอกพี่น้อง มาตรงนี้ก็จะเป็นไมโครเวฟ แล้วก็ตู้เย็น อันนี้คือโซนครัวเปิดประตูเข้ามาก็คือจะเป็นครัวเลย บ้านฝรั่งจะเป็นแบบนี้แหละพี่น้องเล็กๆแคบๆแต่ว่ามีครบ
คอนโด
เล็กๆแคบๆแต่ว่ามีครบแต่ว่ามันเฮ็ดแคบได้เพราะว่าบ้านเขามันอากาศเย็นจ้ะ มันทำแคบได้เพราะว่าบ้านเขามันอากาศเย็นแต่ถ้าบ้านเฮาจะไปเฮ็ดแคบๆมันสิหันใจบ่อิ่มเพราะว่าบ้านเฮามันอากาศร้อน ไปเบิ่งโซนของนอน ยังไม่ได้ปูที่นอนเลยยังไม่ได้ปูผ้าปูโต๊ะเลยและเป็นที่เก็บจักรยานพร้อมจ้ะ <laughs> จักรยานเฮาคันใหญ่แฮงดีนะที่มีที่เก็บจักรยานพูนโซนหัวเตียงปลั๊กไฟไฟเปิดปิดมีสองฝั่ง ฝั่งนี้ของมึงอันนี้ฝั่งนี้ของผัวมึงว่าซั่นเพิ่นว่า ถ้าผู้ใดอยากปิดก็บ่ต้องได้ข้ามไปปิดอีกฝั่งนึงจังซี่นะ แล้วก็โต๊ะหัวเตียงบอกว่า Eu não quero eu quero uma บอกเพิ่นว่าฉันบ่ต้องการสองอันฉันต้องการแค่อันเดียวฉันเอาอันเดียวฉัน no problem ฉันบ่มีปัญหา ก็บ่ยอมเอาออกไปก็เอาให้คือเก่าบ่ต้องมีสองอัน
ของมีเนาะฟังไผฟังมัน
ฉันบอกว่าฉัน no quero eu não quero eu uma eu uma no problem ว่าสิ ตู้แต่ว่า มันจะ บ่ดีอย่างหนึ่งคือแบบว่า มันสีขาวมันดูแลยากรักษายากบ้านเขามันอากาศชื้นยามมื้อคืนเนาะมันสิขึ้นราเร็วน่ะนะ เนี่ย เพิ่งเสร็จใหม่ๆเอี่ยมๆยังคิ้วๆอยู่ตรงนี้ก็เป็นตู้สั้นใส่ของอันนี้กระเป๋า เฮาบ่ทันได้นี่ ตรงนี้ที่เป็นกั้นนี่ก็คือไม้อัดจ้ะเพิ่นเฮ็ด เอามาตี บ่ได้อันกั้นขึ้นสูง ตู้เสื้อผ้า เบิ่งแคบๆหน่อยๆแค่นี้แหละ
ห้องน้ำ
เปิดมาที่ห้องน้ำ ฟึบ ห้องน้ำนี่ก็ทุกครั้งที่อาบน้ำน่ะถ้าอาบน้ำอุ่นนี่ต้องเปิดเด้พัดลม ดูดอากาศห้ามลืมเปิดควันกุบไงทวนๆเป็นอายบัดนี้ น้ำเกาะมันก็จะเป็นล่ามันชื้นมันจะ
สวิตช์ไฟมันก็เปิดพัดลมก็เปิดพอดี
บอนี่ บ่เปิดนี่
พี่สวิตช์เปิด
ห้องน้ำจ้ะ มาตรงนี้ก็จะใบ ห้อยผ้า กระจก ซิงค์อ่างล้างหน้าถัดมาก็ชักโครกแบบห้องน้ำก็แบบมินิมากแล้วก็เครื่องซักผ้าอยู่ในนี้ แล้วก็เป็นตู้อาบ ตู้อาบ แล้วก็มีถังขยะไว้ให้ มีหมดฝรั่งแบบเขาจะใส่ใจมากเขาละเอียดอีหลีแบบคิดเบิ่งพี่น้อง เฮียนน่ะ เฮ็ดตั้งบอกจักเดือนเนาะกันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนา9เดือน ผู้เฒ่าบ้านเฮาว่าเก้าดี10ดี เฮ็ด9เดือนเต็มๆโอ้ตรงนี้เป็นปุ่มไอ้นี่ปุ่มใส่ไฟ ปุ่มเปิดปิดใส่ไฟ ไว้เสียบปลั๊กไฟเอาไว้ใส่ไดร์เป่าผมแต่ว่าเขาบ่มีตู้ให้เนาะ ตู้เทิงเก็บเครื่องสำอางน่ะแม่เทวฉันนึกว่าแม่นห้องนี้สิมี
บ่มี
อยู่นี่บ่มีตู้
เขาก็เก็บไว้ข้างล่างตัว
มันก็หยิบยากนี่แหละ มื้อนี้ก็เรียบร้อยสำหรับห้องพัก ปานนี้ราคาค่าเช่าต่อเดือนก็ ราคาค่าเช่า ค่าเช่า400 ยูโรจ้ะพี่น้อง ค่าเช่า400 ยูโร ถามว่าแพงบ่สำหรับแต้วแต้วก็ว่าบ่แพง แต่สำหรับคนอื่นก็ จะราคาแพงอยู่ เพราะว่าเขาเจ้าคนไทยอยู่นี่คือเขาเช่ากันน่ะ คือหัวละ100ถึง150บางหม่องอาจจะรวมน้ำไฟแล้ว บางหม่องอาจจะบ่รวม แบบบางคนนี่เขาเจ้าเช่า125แต่ว่า แก๊สเติมเอง รวมน้ำไฟน้ำ125รวมน้ำไฟ แก๊สเติมเอง บางคน125น้ำไฟต่างหาก แก๊สก็เติมเองสินะจ๊ะ แต่ว่าในส่วนบ้านหลังนี้นี่ก็คือ400ยูโร น้ำไฟ อินเทอร์เน็ต แก๊สเติมเอง แก๊สเราเติมเอง แต่ว่าทุกอย่าง น้ำไฟ อินเทอร์เน็ต ก็คือ อยู่ในนี่
ของห้องของผม
ของเฮา แต่ก็ถือว่าก็โอเคในราคานี้อยู่ บ่มีปัญหาในการจ่าย ถ้าเป็นตีเป็นเงินบ้านเฮาก็คือเดือนละประมาณ 14,000 15,000สำหรับแต้วแต้วก็คิดว่า14,000 15,000นี่ก็ส่ำเราเช่าคอนโดอยู่แหละพี่น้อง แล้วก็มีครบเบิดทุกอย่างจั่งซี้นะ ถ้าสมมุติเราไปเช่าบ้านอยู่หรือว่าเช่าหออยู่ เราก็อาจจะต้องได้ ซื้อแบบตู้เย็นเพิ่มเอย กงแก๊สอิหยังจั่งซี้นะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้คือเขาก็มีให้หมดครบหมดทุกอย่างจั่งซี้เนาะ แต่ว่าบ้านเช่าอยู่นี่น่ะ สิแม่น125 150เขาก็มีของให้ใช้ครบเบิดทุกอย่างเด้พี่น้อง เขาก็มีให้หมดทุกอย่าง มันก็ตามเรทค่าแรงตามไอ้นี่แหละ แต่ว่าก็สำหรับแต้วนะ ในเรทของแต้วนี่ก็ถือว่าค่าเช่าแพงมากอยู่ แต่ว่าโดยส่วนตัวคือเรายอมรับได้ จั่งซี้นะ เรายอมรับได้ในเรทการจ่ายราคาเท่านี้จั่งซี้นะ เราก็ ถือว่าเราพอหาได้อยู่จั่งซี้นะ
มันอยู่บ้านนอกมันบ่ค่อยมีบ้านเขา
แล้วมันเราอยู่ในเขตบ้านนอก ถ้าเราอยู่แบบลากงลากอดอิหยังจั่งซี้ก็บ่อึดแหละ บ้านเช่าห้องเช่าอะ ส่วนอยู่บ้านนอกจั่งซี้ส่วนมากสิมีแต่แบบแฟเรียดให้เช่าระยะสั้นแหมพี่น้อง เป็นถ้าบ้านเราก็จะเหมือนรีสอร์ทจั่งซี้นะ เช่าชั่วคราว เช่าระยะสั้น เขาบ่ค่อยอยากให้เช่าระยะยาวเพราะว่ามันบ่คุ้ม เช่าระยะสั้นแบบว่ามาเช่าอาทิตย์หนึ่งจั่งซี้ เขาก็ได้ไปแล้ว300จั่งซี้นะ300ยูจั่งซี้นะ ดีกว่ามันให้เช่าระยะสั้นมันก็ไคกว่าจะมาเช่าระยะยาวแบบ1เดือน400อันนี้เขา อาทิตย์หนึ่ง200คอลลาเจนฉันนี่นะ200 300จั่งซี้นะ มันก็คุ้มเขา เดือนหนึ่งเขาก็ให้เช่า เขาได้ค่าเช่าตั้งบักหลายเป็นพันยูจั่งซี้นะ มันโอเคกว่ากัน เจ้าของบ้านก็ใจดีจ้ะ ตะโดนก็เอาไข่มาให้ มีหยังก็แบบ แบ่งปันให้ เพิ่นบอกว่าอันที่แรกตัวก็ขอลดราคาไปแล้วแหละเพิ่นเลยว่ามันใหม่หมดห้องเพิ่งเฮ็ดใหม่เพิ่งก่อสร้างแล้วนะตู้ดูนี่ใหม่หมดแล้วก็มีนั่นมีนี่ให้มีให้ทุกอย่าง ลดบ่ได้ว่าซั่น ก็เลยตกลงเอาเพราะว่าปกติแต่ก็จะเติมเน็ตเดือนละ30ยูโร จากไอ้เงิน400เฮาก็หักออกไปซะ30ยูก็จะตก ประมาณ370จังซี้นะ ถ้าเฮาเติมเน็ตเอง อันนี้เน็ตก็คือว่าไปนำเขารวมนำเขาเลยก็เลยเป็นคือว่ามันก็อย่างน้อยก็คุ้มอยู่เพราะว่ามันก็มีอันคนหนึ่งอยู่จ้ะหัวหน้าเพิ่นเช่าบ้านอยู่เพิ่นก็เช่า350เน็ตบ่มี รวมน้ำไฟแก๊สเติมเอง แต่ว่าของเพิ่นมันก็หลังใหญ่หลังกว้าง ถ้าเว้าก็เว้าเฮาเช่าแค่นอนซื่อๆพี่น้องเฮาบ่ได้มาอยู่อิหยังคักแหน่เฮาก็ นอนแค่บ่กี่ชั่วโมงก็ต้องตื่นไปเฮ็ดงานเฮ็ดงานแล้วก็กลับมานอน นอนแล้วก็ตื่นไปเฮ็ดงานเฮาอยู่แค่ตอนกลางคืนน่ะ กลางเว็นนี่เฮาแทบจะบ่ได้อยู่วันหยุดแทบจะบ่มี วันหยุดอาทิตย์ละเที่ย แต่หยุดวันอาทิตย์เที่ยหยุดวันจันทร์จังซี้นะพี่น้อง แต่กว่าจะเสร็จเธอเอาอันถุงมันออกมาเธอเอาแต่ม้วนมันเข้าไปสิ แล้วก็ห้องแคบๆแบบนี้อยู่จั่งใดก็คือแบบมันก็มีที่ดูดอากาศดูดแก๊สออกให้เวลาเราทำกับข้าวเราก็เปิดเครื่องดูด ทีวีก็เบิ่งบ่เป็นดอกเพราะว่าภาษาบ้านเขาก็ฟังบ่รู้เรื่องคือกันมื้อนี้ก็ต้องเฮ็ดงานครึ่งมื้อออกมาจัดของจัดของแล้วก็จะไปห้างไปซื้อของเข้าบ้านใหม่ ไปซื้อของอยากของกินบ่มีอิหยังเลยไม่มีของกินอะไรเลย <laughs> มีแค่นี้ ของกิน ฟีดก็มีแค่นี้ เราก็จะได้ไป ซื้อของเข้าบ้านอาบน้ำแต่งตัวก่อน คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้ะพี่น้องมาอัปเดตแล้วก็รีวิวของเช่าบ้านเช่าให้พี่น้องได้รับชมกันราคาก็จะแพงแน่แต่ว่า ก็อดสาอยู่เอามันหายากอีหลีพี่น้องมันหายากอีหลีบ้านเช่านี่เฮาก็อยากอยู่แบบเป็นส่วนตัวเฮาแล้วก็ แบบเฮาเลิกงานดึกนั่นน่ะจ้ะพี่น้องเฮาอยู่ กับหมู่เพิ่นมันก็เกรงใจเพิ่นเพราะว่าเทวจังเทวนี่ก็เลิกแบบ4 ทุ่ม กลับมาก็ล้างถ้วยล้างชามเฮ็ดแนวอยากแนวกินไว้ถ้ากินมื้ออื่นก๊อกๆแก๊กๆมันเสียงดังมันจะรบกวนคนอื่นนะเฮาก็เลยแบบว่า อยู่ส่วนรวมอยู่บ้านรวมบ่ได้เฮาก็เลยต้องหาบ้านเช่าเองแล้วก็ แพงถูกแพงเฮาก็ ยินดีจ่ายยินยอมจ่ายเพื่อความสะดวกและความสบายและก็คุณภาพชีวิตที่ดีของเฮาจ้ะพี่น้อง เพราะว่า แม่นเฮามาเฮ็ดงานเฮาลำบากในการเฮ็ดงานแต่ว่าการอยู่การนี่เฮาก็ขอดีๆแหน่จั่งซี้นะเพราะว่า เฮาก็ คุณภาพชีวิตเฮาอารมณ์เฮาก็สิดี จิตใจก็สิดี การทำงานเฮาก็จะสิสนุกจ้ะ <laughs> ถ้าเฮาอยู่หม้องบ่ดี มลภาวะบ่ดี จิตใจเฮาก็สิหม่นหมองหมองมัวการทำงานเฮาก็สิบ่ดีไปนำนะ ถ้าเฮาได้อยู่หม้องดีสภาพแวดล้อมที่ดีเฮาก็จะดีนะจ้าพี่น้องคลิปนี้เว้าหลายแล้ว บ่มีหยังหลายดอกมื้อนี้เดี๋ยวมื้ออื่นสิพาพี่น้องไปตัดบักบวบ เดี๋ยวคลิปหน้าสิพาพี่น้องไปตัดบักบวบมื้อนี้เริ่มตัดบักบวบแล้วจ้ามื้อนี้ก็ตัดมากุเชตภาษาโปรตุเกสนี่กุเชตบ้านเฮาประเทศไทยก็เริ่มเอามาปลูกแล้ว ต้มผัดแกงทอดตำเฮ็ดได้สารพัดมากลวกก็ได้ลวกกินกับป่นสิต้มสิแกงสิอ่อมสิผัดสิตำได้เบิดจ้ะอันนี้เอาเด็ดมาฝากเอามาฝากเจ้าของบ้านกุเชตปักบวบเริ่มตัดแล้วมื้อนี้ตัดมื้อแรกจ้ะเดี๋ยวคลิปหน้ามื้ออื่นนี่ละมื้ออื่นสิพาพี่น้องไปตัดบักบวบร่วมกันจ้ะถ้าได้ตัดถ้าบ่ได้ตัดก็แล้วไปคลิปนี้ลาไปก่อนจ้ะพี่น้องพี่น้องผู้ที่กำลังสิมากะขอให้ได้มาไวๆเด้อจ้ะพี่น้องผู้ที่มาแล้วเฮ็ดงานกะสู้ๆจ้ะพี่น้องขอให้ได้งานดีๆได้นายจ้างใจดีเงินดีหม่องอยู่ดีๆเด้อพี่น้องเด้อเสียงดังจังเลยเธอคลิปนี้ลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า